กันเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจให้รัฐเหมือนเคยนะคะ เอาใหม่เอาใหม่สู้ใหม่จ้าน้องสมศักดิ์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านรัตนาซุปเปอร์มัมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ก็ยังตรวจสอบได้อยู่หรอกเนาะน้องเมย์เนาะไม่เป็นไรนะคะ ได้สามสิบวันอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่ง กำลังอ่านได้ที่เลยหนูเมื่อกี้นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะน้องเมย์ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะอะตอมนะคะอะตอมจันทองสวัสดีนะคะ สวัสดี คุณยายรัตน์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งพี่ชาย เมื่อกี้น้องรัตน์ก็คงได้แหละเมื่อกี้สามสิบวัน ใช่ได้สามสิบวันนะคะ แค่นั้นก็มันใช่ เมื่อกี้น้องรัตน์ก็คงได้แหละเมื่อกี้สามสิบวัน ใช่ได้สามสิบวันนะคะ แค่นั้นก็มันนารัตอ่ะ เราต้มใหม่ได้ ขอบคุณค่ะ เราดันใหม่ได้ ขอบคุณจ้าน้องสาว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ บันทึกทันไหม ไม่ทัน <laughs> โอ้ยได้สามสิบวันใช่ไหม ไม่เป็นไร ยังตรวจสอบ กำลังอ่านได้ที่เลยหนูเมื่อกี้นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะอะตอมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ สวัสดีคุณสมศักดิ์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้รัฐอีกครั้งนะคะ ไปเลยค่ะ ไปแบบไม่ได้ทักทายอะไรกันเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจให้รัฐเหมือนเคยนะคะ เอาใหม่เอาใหม่สู้ใหม่จ้าใช่ เมื่อกี้น้องรัฐก็คงได้แหละเมื่อกี้สามสิบวัน ใช่ได้สามสิบวันนะคะ แค่นั้นก็มัน ทักทายยามเย็นสวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ บันทึกอัตโนมัติไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะ สวัสดีค่ะ ทุกท่าน พอดีเน็ตหายค่ะ ขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่าน พอดีเน็ตหายค่ะ ขออภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เน็ตหายค่ะ แบตก็ไปด้วย บันทึกทันไหม ไม่ทัน <laughs> โอ้ยได้สามสิบวันใช่ไหม ไม่เป็นไร ยังตรวจสอบ อ่ะ สู้ต่อไปนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ทำมาต้องสองชั่วโมงนะคะ ไม่เป็นไร คุณสมศักดิ์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านรัตนาซุปเปอร์มัมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วขอเปิดไฟเข้ามาบนห้องนิดนึงนะคะ บันทึกทันไหม ไม่ทัน <laughs> โอ้ยได้สามสิบวันใช่ไหม ไม่เป็นไร ยังตรวจสอบกำลังใจนะคะ พี่ชายใจดีนะคะ พี่มานะนะคะ แล้วก็ พี่จันทา นะคะ พี่ชายใจดีนะคะ สวัสดีคุณนะคะ อัดใหม่ ขอบคุณค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหกล้านดวงตาตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่รับขอบคุณนะคะ น้องอะตอมหัวเราะยายรัตเลยนะคะ น้องอะตอมยายเลาะหัวเราะยายรัตขอบคุณนะคะ พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เมื่อกี้กำลังเม้นได้ขอบคุณนะคะ น้องเมย์ขอบคุณค่ะ เน็ตหายน้องเมย์ เน็ตหายเน็ตหายจ้ะ ขออภัยนะคะ เปิดแล้วเปิดแล้วมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บ้านรัตนาซุปเปอร์มาเหมือนเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับขอบคุณนะคะ น้องอะตอมหัวเราะยายรัตเลยนะคะ น้องอะตอมยายเลาะหัวเราะยายรัตขอบคุณนะคะ พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณใจให้รัตนะคะ ยังอยู่และสู้ต่อไปนะคะ ยังอยู่ด้วยกันและสู้ต่อไปขอบคุณค่ะจัดไปน้อง ขอบคุณค่ะพี่รับทุกท่านค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามา ส่งกำลังใจสร้าง กำลังอ่านได้ที่เลยหนูเมื่อกี้นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ เป็นอะไร เน็ตหายจ้าเน็ตหายขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่รัตมาใหม่ขอบคุณค่ะนะคะอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอะตอมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ สวัสดีคุณสมศักดิ์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้รัฐอีกครั้งนะคะ ได้แค่สามสิบวันสู้ใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเมย์สู้ใหม่นะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ขึ้นมา พอดีมาเปิดใช่ไหมเมย์ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะอะตอมนะคะอะตอมจันทองสวัสดีนะคะ สวัสดี คุณยายรัตน์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งให้ ลงแบบลงเวทีแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยใช่หนู เอ้ยนะคะ แต่วันนี้ก็คือเน็ต อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วขอเปิดไฟเข้ามาบนห้องนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ สามล้านดวงตาตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ได้แค่สามสิบวันสู้ใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเมย์สู้ใหม่นะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ขึ้นมา พอดีมาเปิดใช่ไหมมาขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ เน็ตหายค่ะ แบตก็ไปด้วย เข้ามาส่งกำลังใจสร้างพลังบวกให้รัฐนะคะ โอ้ อันนี้จะเป็นแฟลชแบบแจ้งมาก สว่างเลยนะคะ ขอบคุณลงแบบลงเวทีแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยใช่หนู เฮ้ยนะคะแต่วันนี้ก็คือเน็ต ทักทายยามเย็นสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์นะคะบันทึกอัตโนมัติไม่ใช่เหรอคะใช่ค่ะแต่ว่ามันจะให้ ลงแบบลงเวทีแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยใช่หนู เฮ้ยนะคะแต่วันนี้ก็คือเน็ตนารัตอ่ะเราต้มใหม่ได้ขอบคุณค่ะเราดันใหม่ได้ขอบคุณจ้าน้องสาวขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะ กำลังอ่านได้ที่เลยหนูเมื่อกี้นี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ ได้อยู่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณนะคะน้องอะตอมหัวเราะยายรัตเลยนะคะน้องอะตอมยายเลาะหัวเราะยายรัตขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ เน็ตหายค่ะ แบตก็ไปด้วย บันทึกทันไหมไม่ทัน <laughs> โอ้ยได้สามสิบวันใช่ไหม ไม่เป็นไรยังตรวจสอบ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะแล้วขอเปิดไฟเข้ามาบนห้องนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน พอดี เน็ตหายค่ะขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะอะตอมนะคะสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์นะคะสวัสดีคุณสมศักดิ์นะคะขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้รัฐอีกครั้งนะคะ อ่ะสู้ต่อไปนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะขอบคุณนะคะ ทำมาตั้งสองชั่วโมงนะคะไม่เป็นไรสเมย์ขอบคุณมากสวัสดีค่ะอะตอมนะคะอะตอมจันทองสวัสดีนะคะสวัสดี คุณยายรัตน์นะคะขอบคุณที่เข้ามาส่งคุณนะคะอัดใหม่ขอบคุณค่ะเอาใหม่เอาใหม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณหกล้านดวงตาตอนนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่รับทุกท่านค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามา ส่งกำลังใจสร้างนารัตอ่ะเราต้มใหม่ได้ขอบคุณค่ะเราดันใหม่ได้ขอบคุณจ้าน้องสาวขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาค่ะขอบคุณนะคะแล้วขอเปิดไฟเข้ามาบนห้องนิดนึงนะกำลังใจให้รัฐนะคะ ยังอยู่และสู้ต่อไปนะคะ ยังอยู่ด้วยกันและสู้ต่อไปขอบคุณค่ะจัดไปน้องขอบคุณค่ะพี่เมย์ขอบคุณมากสวัสดีค่ะอะตอมนะคะอะตอมจันทองสวัสดีนะคะสวัสดี คุณยายรัตน์นะคะขอบคุณที่เข้ามาส่ง อ่ะสู้ต่อไปนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ทำมาตั้งสองชั่วโมงนะคะ ไม่เป็นไร นารัตอ่ะ เราต้มใหม่ได้ ขอบคุณค่ะ เราดันใหม่ได้ ขอบคุณจ้าน้องสาว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องนะได้อยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ยังตรวจสอบได้อยู่หรอกเนาะน้องเมย์เนาะไม่เป็นไรนะคะ ได้สามสิบวันอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งค่ะ เมื่อกี้กำลังเม้นได้ขอบคุณนะคะ น้องเมย์ขอบคุณค่ะ เน็ตหายน้องเมย์ เน็ตหายเน็ตหายจ้า ไปเลยค่ะ ไปแบบไม่ได้ทักทายอะไรกันเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจให้รัฐเหมือนเคยนะคะ